รู้ป่ะอะไรที่ทำให้ พี่ประสบความสำเร็จอย่างเร็วมากในด้านการเงินนะ แล้วก็แบบว่าอ่ะ ที่ผ่านมาเพิ่งซื้อที่ในหลักร้อยล้าน นะซื้อที่ดินริมแม่น้ำเจ้าพระยา7 ไร่ ในหลักร้อยล้าน แต่ไม่ต้องกู้แบงค์เลย ใช้เวลาสองวันเนี่ยก็รวบรวมรวบรวมแล้วก็ซื้อเลยเงินสด แล้วก็ยังมีเงินเหลืออยู่เต็มไปหมดเลย รู้ไหมอะไร
อะไรคะ
คีย์เลยของการตั้งตัวได้อย่างรวดเร็วสร้างตัวได้อย่างรวดเร็วคือจริงๆพี่ก็สร้างตัวขึ้นมาจาก ทางธุรกิจตอนแรกก็เงิน 200,000 บาทจากประมาณเกือบ10 ปีที่แล้วนะครับ สิ่งหนึ่งเลยคือที่ต้องมีนะอย่าไปหลงข้อนี้เด็ดขาดห้ามไปหลงข้อนี้เด็ดขาดคนหลงเรื่องนี้เยอะมาก คือ เป็นหนี้
อืม
ยอมเป็นหนี้ ในเรื่องที่มันไร้สาระ มีเรื่องเดียวที่แบบอาจจะยอมได้ในที่เพื่อยอมเป็นหนี้เพื่อที่จะซื้อสิ่งนี้ก็คือบ้านที่เราอยู่เอง อาจจะยอมได้คือผ่อนแบงค์นั่นเองแต่ว่า ถ้าเป็นพวกของแบรนด์เนมของอะไรนะอย่าไม่ต้องไปแคร์เสื้อ ตัวนี้ของผมเนี่ย300 บาท ซื้อแบบของคนไทยด้วยแบรนด์คนไทยทำ ไม่ใช่แบรนด์อะไรดังๆนะแบรนด์คนไทยทำ ซื้อที่Terminal 21แต่เสื้อราคาสูงก็มีแต่ของแบบนี้มันใส่แล้วแป๊บเดียวก็ทิ้งแล้วใช่ไหมใส่ออกกล้องแป๊บเดียวมันก็ไม่ได้มีค่าอะไรพี่แล้วยิ่ง แต่อย่างบางอันนี้ถ้าเกิดบางคนสังเกตอันนาฬิกานี้นาฬิกาโรเล็กซ์ใช่ไหมหลายแสนแต่ว่าอะไร ผม research ก่อนค้นคว้าก่อนรุ่นไหนคนเขาเล่นกันรุ่นไหนมันเป็นการลงทุนที่ดีซื้อมาแล้วใส่ไปสักพักหนึ่งราคาขึ้น ขายเหมือนใส่ฟรีเข้าใจไหมนี่คือประเด็นเลย
ได้กำไรด้วย
ได้กำไรใส่ฟรีแล้วได้กำไรมันต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นรถหรูไม่ต้องไปซื้อรถหรูของผมเนี่ยคือผมไม่เคยซื้อรถหรูเลยซื้อถ้าซื้อรถหรูคือซื้อมือสอง
ซื้อมือสอง
ราคาแบบ เราซื้อด้วยเศษเงินมันต้องซื้อด้วยเศษเงินที่ดินของผมต่างๆที่ผมซื้อมาริมแม่น้ำเจ้าพระยามีหลายผืนซื้อด้วยเศษเงิน แต่ทำอะไรที่ทำให้มูลค่าตัวผมขึ้นเร็วมากเลยคือผมไม่ยอมเป็นหนี้ แบบเป็นหนี้ เป็นหนี้อย่างพี่บอกเป็นหนี้เรื่องเดียวที่พอรับได้คือเป็น เรื่องบ้าน ใช่ไหมแทนที่จะถ้ารู้ว่าจะอยู่ที่ไหนนานๆอ่ะ แต่บ้านก็ต้องดูอยู่ดีอะว่าตรงไหนเนี่ยมันสามารถขายได้ยิ่งเมืองไทยนะบ้านบางพวกจัดสรรเนี่ยขายไม่ได้ขายยากมากขายไม่ได้ราคาเพราะมันมีคนทำเหมือนกันหมดอะไรที่มันคนทำเหมือนกันหมดแล้วก็ งอกขึ้นมาตลอดเวลาแม่งสร้างกันตลอดเวลาเนี่ยคุณจะขายยากละคนแล้วคนไทยชอบซื้อบ้านใหม่ๆเขาไม่ค่อยชอบซื้อบ้านหรือคอนโดอัน มือสองมือสามแต่เมืองนอกนี่เรื่องปกติครับมือสองมือสามเรื่องปกติมากแต่เมืองไทยนี่ผม ก็รู้หลับมาอยู่เมืองไทยมานานก็เลยรู้ว่าโอเคมันเป็นวันนี้ให้ไป 2-3 ข้อนะที่มันเป็นหลักคิดเจ๋งๆใหม่มีอะไร support ปะ
มีอย่างที่บอกอาจารย์อะว่าที่อาจารย์ซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินอะ ความเจ๋งอะก็คืออาจารย์ซื้อเงินสด
อื ม
ซึ่งก่อนหนูจะมาเจออาจารย์อ่ะหนูคิดว่าเฮ้ยใครๆก็เป็นหนี้กันทั้งนั้นแหละใครซื้ออะไรก็ต้องกู้แบงก์กู้แบงก์ทั้งนั้นแหละหรือว่าจะทำธุรกิจอะไรก็ต้องกู้แบงก์
อ๋อ อ๋อ เรื่องนี้พี่ไม่ชินเลยนะเรื่องพี่ ไม่ชอบการเป็นหนี้คนไม่ชอบการยืมเงินคน
อืม
มันรู้สึกการเป็น ผู้รับใช้เขาแล้วระดับหนึ่งนะเขาเป็นนายเราระดับหนึ่งนะ นะข้อนี้จะทำให้คนนะถ้าใครฟังอยู่นะ
อืม
บอกคุณจะใช้ชีวิตแบบสบายใจมีความสุขมากและคีย์คืออันนี้ เป็นหลักคิดข้อประมาณที่4ละถ้าใครแบบ
จดอยู่นั่งจดอยู่
เก็บจดอยู่ แล้วข้อที่4คือ คีย์เลยนะหัวใจเลยนะ live below your means ก็คืออะไรภาษาอังกฤษ แปลว่าจงใช้ชีวิตให้ต่ำกว่า รายได้ ค่าใช้จ่ายอะไรให้ต่ำกว่ารายได้ตอนที่ผมมีรายได้น้อยๆตอนนั้นอยู่ LA ทำเป็น conductor ได้งานใหญ่ด้วยนะแต่เงินมันไม่เยอะเป็นนักดนตรีเงินมันไม่เยอะถึงแม้งานใหญ่ใช่ไหม แต่ว่าผมก็มีอพาร์ตเมนต์กระจอกกระจอกอยู่ที่นั่นนะแล้วก็ใช้ชีวิตเฟอร์นิเจอร์ก็แทบไม่มีไม่ได้ใช้ชีวิตหรูหราแต่ค่อยๆสะสมเงินใช้สะสมเงินไม่ได้เป็นหนี้เขา พยายามไม่ใช้ เราก็ค่อยๆทำสร้างตัวขึ้นมาเรื่อยๆจนมาเป็นสร้างธุรกิจเองมาเป็นน้อยเป็นหลักพันล้านละจากไม่มีอะไรเลยนะธุรกิจเริ่มจาก 200,000 10 ปีที่แล้ว เกือบ10 ปีที่แล้ว ก็เนี่ยแหละผมอยากจะสอนพวกคุณนี่สำคัญข้อนี้มากเลยอย่าเป็นหนี้มันจะทำให้คุณกลายเป็นทาสใครบางคนกลายเป็นผู้รับใช้ใครบางคน อย่าเป็นหนี้แล้วคุณจะไม่ต้องไปนั่งกราบใครไปขออ้อนวอนใครอ้อนวอนคนนั้นให้ช่วยเหลือคนนี้ช่วยเหลือลดเกียรติลดศักดิ์ศรีตัวเองไม่โอเค โอเคนะ
เดี๋ยวนะโอเค
ว่าไงจ๊ะ
มีอย่างหนึ่งที่แบบว่าชอบมากแล้วก็ประทับใจมากก็คือเวลาอาจารย์ซื้ออะไรก็ตามอาจารย์ซื้อเงินสด
อืม
ตอนแรกที่เห็นน่ะก็คือรถจากกัวใช่ไหมคะ
อืม
หนึ่งคืออาจารย์ซื้อมือสอง
อืม
แล้วก็ยังซื้อ
ซื้อมือสองแต่ต้องดีนะแต่ต้องเราเลือกก่อนไง
อ่ะ คือดีแล้วเอาที่ดีแล้วเอาที่คือเลือกรุ่นนี้มาเอาราคาที่ดีที่สุดของรุ่นนี้
อืม ใช่แล้วเพราะซื้อมือสองมันดียังไง
เออ
มือสองมันเพราะรถเนี่ยรถหรูเนี่ยราคาลงเร็วมาก
ค่ะ
เพราะนั้นคนที่ได้เปรียบที่สุดคือคนที่ซื้อมือสองแต่ยังใหม่อยู่
อืม
มือสองคนนะแบบซื้อแบบใช้ปีสองปีอะไรเงี้ยแม่งราคาลดไปครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยเนี่ยเราคนได้เปรียบคนนี้คือคนนี้คนที่
อืมคือถ้าแบบเราไม่เคยเห็นตัวอย่างเราไม่เห็นว่าอาจารย์ใช้ชีวิตแบบนี้อ่ะเราก็จะไม่รู้เลยแล้วก็พอหลังจากอาจารย์ซื้อจากกัวใช่ไหมหลังจากนั้นหนูก็เลยซื้อรถเหมือนกันแล้วก็ซื้อมือสองแล้วตั้งเป้าเอาแบบอาจารย์เลยฉันเอาซื้อเงินสดด้วย
นะ อืม อืม อืม
เพิ่งรู้ว่าชีวิตที่แบบซื้อเงินสดอ่ะแบบเฮ้ยฉันมีตังค์จ่ายอะเฮ้ยฉันจ่ายได้อ่ะ
อืม
มันโคตรมีความสุขเลยแล้วก็เพิ่งมารู้ว่าคนตื่นเต้นเยอะมากๆหลังจากนั้น
เออ อืมเพราะคนส่วนใหญ่ทำไม่ได้อ่า
ใช่หลังจากนั้นก็อาจารย์เคยบอกว่าถ้าพี่รู้นะว่าใหม่จะซื้อรถป้ายแดงนะ มือหนึ่งนะพี่จะโทรไปห้ามใหม่เดี๋ยวนั้นเลย <laughs> คือต้องซื้อมือสองนะอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
แล้วเวลาเราเห็นอาจารย์แบบเนี่ยอย่างล่าสุดที่ซื้อที่ริมเจ้าพระยาอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
พระเจ้า
7 ไร่
ซื้อ 7 ไร่ ริมเจ้าพระยาแล้วก็มูลค่าเป็นหลักร้อยล้าน
อืม
ซื้อเงินสด
ใช่
ตอนแรกอาจารย์บอกอาจารย์ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา
ไม่สำหรับพี่เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ซื้อเงินสด
เออ
แต่คนส่วนใหญ่มันไม่ใช่อ่ะ
แต่เราบอกว่าเฮ้ยมันไม่ธรรมดาอาจารย์
<laughs>
ก่อนที่จะมาเจออาจารย์นี่ตกใจมาก เข้าใจอย่างนี้ดีกว่าเข้าใจว่าทุกคนบนโลกใบนี้ก็มีหนี้เหมือนกันหมดแหละ
อ๋อ
ใครๆก็เป็นหนี้ทั้งนั้นแหละ
อ๋อเพราะ
ตอนนั้นชีวิตหนูก็เลยเป็นหนี้
อ๋อ
แล้วก็แบบก้าวข้ามขึ้นมาไม่ได้หาเงินเยอะยังไงก็
อืม
ขึ้นมามีเงินเก็บมีเงินเหลือไม่ได้
อืมอืม
แต่ว่าวันที่มาเห็นตัวอย่างว่าเฮ้ย อาจารย์ซื้อเงินสดจริงนี่หว่าแล้วอาจารย์ไม่มีหนี้นี่หว่าแล้วชีวิตดีๆอ่ะ
อืมอืม
มันทำให้วันนั้นอ่ะเป็นวันเปลี
อื่
ยน
ม
ตลอดกาลหลังจากนี้คือ ฉันจะกู้อะไรคือไม่กู้ คือซื้อสดเท่านั้น แล้วชีวิตโคตรมีความสุข
อืม จริงเพราะมันจะเปลี่ยนพลังงานเราพลังงานเราจะเป็นคนเรารู้เวลาเรามีเงินเหลือๆเนี่ยไม่ว่าจะเหลือเท่าไหร่นะผมบอกไม่ว่าจะเหลือเท่าไหร่หรือมันเหลือสัก10,000 บาทต่อเดือนเหมือน 5,000 บาทต่อเดือนแต่เวลาเรารู้สึกว่ามันเหลือเนี่ย
อืม
มันเป็นพลังงานของความเหลือเฟือนี่เลยคือค่วามรู้สึก
ใช
ความรวยเนี่ยมันมาจากตรงนี้มันมาจากมันความรวยคือความรู้สึกจำไว้ความรู้สึกคือความรู้สึกมันไม่ใช่เป็นจำนวนตัวเลขจำนวนตัวเลขนี่คือ มันปรับได้ทั้งนั้นเราสามารถแต่มันต้องเริ่มจากคุณรู้สึกเหลือ อย่างละนิดเดือนหน้าเหลือมากขึ้นอีกหน่อยเดือนหน้าแล้วก็หามาเพิ่มอีกแล้วก็โตขึ้นอีกเริ่มขยายขยายขยายมันมาจากตรงนี้แต่ถ้าใครเป็นหนี้นะมันจะรู้สึกแพ้รู้สึกขาดตลอดเวลาแล้วมันจะรวยยากมาก
เหมือนมีเท่าไหร่ก็ไม่มีความสุขสักทีอ่ะอืม
ใช่แล้วต้องไปจ่ายดอกเบี้ยเขาอีกอะมันรู้สึกเหมือนกับว่ากู
ใช่
<laughs> ทำเท่าไหร่กูต้องมาถอยหลังมาครึ่งหนึ่งถอยกำไรเท่าไหร่ถอยอีกเพราะจ่ายไม่ต้องไปจ่ายดอกเบี้ย จำไว้นะทุกคนมันไม่ใช่ทุกคนนะที่รวยได้โดยการ ต้องเป็นหนี้ต้องกู้ ใช่จะมีคนที่สอนว่ามันจะมีหนี้ดี
อืม
หนี้ดีและหนี้ไม่ดี ใช่แต่คุณพิจารณาดีๆว่าคุณรับได้หรือเปล่า
แต่ไม่มีหนี้ดีกว่า
ใช่ไม่มีหนี้ดีกว่าใช่ดีสุด
ดีสุด <laughs>
แล้วมันเปลี่ยนพลังงานเราก็สำคัญมันทำให้เรารู้สึกเป็นคนรวยและจริงๆผมบอกเลยความรวยมันคือความรู้สึก มันสร้างจากตรงนั้นแล้วคุณจะยิ่งรวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้น มันไม่ใช่มาจากการที่แม่งบางวันเครียดว่าจะช่วงนี้ช่วงยุคโควิดด้วยคนที่ไม่บอกได้เลยยุคโควิดนะคนที่ powerful ที่สุดคือคนที่มีตังค์อยู่ในมีตังค์อยู่เป็นเงินเย็น
ใช่ อาจารย์เพิ่งบอกว่านี่ใหม่รู้ไหม
คนที่
ยุคนี้คนที่มี power ที่สุดคือคนที่มีเงินสด
ใช่มีเงินสด
อยู่ในมือ
ใช่เรามีอำนาจการต่อรองทุกอย่างมีอำนาจการ
อืม
เวลาผมซื้อที่อย่างเงี้ย เวลาเขาผมรู้ว่าเขาร้อนเงินเนี่ยผมรู้เลยว่าผมเรียกราคาได้ต่ำต่ำไปเรื่อยๆเพราะกูไปซื้อที่อื่นก็ได้คนอื่นมีขายขายเต็มไปหมดเลยของที่กันก็เลือกดูที่มันเดียวดีที่สุดที่มัน
ใช่
จะเป็นการลงทุนที่ดีที่สุดเดี๋ยวราคามันขึ้นเร็วที่สุดผมเลือกแบบนั้น
อืม
แต่เราก็ถึงไม่ได้วันนี้ก็ชิวๆก็ได้แต่
ไม่เครียด
ใช่
หนูเห็นอาจารย์แบบหาที่มาเป็นปีเนาะแต่อาจารย์ไม่เครียด
เออ ใช่
คือเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
อืม
เอาที่ถูกใจเอาที่แบบดีที่สุดสำหรับฉันแล้ววันนี้แบบพอมันได้มาแล้วแบบเราเห็นคาตา
ใช่ ที่ เออ
แบบโอ้โหมันเจ๋งมากเลยค่ะแล้วก็
อืม
ดีใจที่มีต้นแบบแบบนี้ใช้เงินแบบนี้
อืม
ของแบรนด์เนมซื้อไหมซื้อแต่เงื่อนไขคือมันต้องราคาขึ้น
ใช่ใช่
อืม
ไม่เอาของราคาแบรนด์เนมที่แบบว่าใช้แล้วขาดทุนไม่เอาเว้ย
อืม
นะเงินเงินเราหามาได้เราต้องทำให้มันโตขึ้นเรื่อยๆอืม
แล้วก็ ใช่ อาจารย์บอกว่าหาเงินมาได้ห้ามใช้เงินไปแบบ ไม่มีความคิดนะ
ใช่ใช่อืม
เออนะคะก็แบบประทับใจมาก อีกอันหนึ่งสำหรับใครที่รู้สึกว่าวันนี้รู้สึกแบบเฮ้ยใจมันยังขาดอยู่ใจมันยัง มันไม่มีตังค์อ่ะมันไม่มีความสุขมันยังไม่มีเงินแล้วจะมีความสุขได้ยังไง
อืม
ก็เคยเป็นคนนั้นมา วันหนึ่งที่มาเรียนคอร์สคอร์สหนึ่งของอาจารย์ชื่อว่ากฎแรงดึงดูดกับการเงิน
อืม
โห เรียนแล้วนอนไม่ได้เลย
จริงอ่ะ
จริงจนแบบว่า6 โมงเช้า
ว้าว
หนูแบบว่าเฮ้ยทำไมอาจารย์ตั้งใจสอนขนาดนี้แล้วทำไมอาจารย์ไม่โปรโมทเลยแบบคนทำไมไม่รู้จักกฎแรงดึงดูดกับการเงินเพราะว่าคนเราอ่ะพยายามจะไปหาวิ่งหาข้างนอก
<laughs> เออเออ อืม อืม
ว่าแบบเฮ้ยท่านฉันทำอะไรดีแล้วจะได้เงินแต่ว่าเรากลายเป็นว่า
อืม
ข้างในอ่ะมันไม่มีความสุขตลอดเวลา
อืม
อันหนึ่งที่ชอบมากๆแล้วยังมันยังคงเป็นความจริงอยู่เสมอคือ be happy now
ใช่
ถ้าไม่มีความสุขกับวันนี้ มันจะมีความเงินเข้ามาเท่าไหร่คุณก็มองไม่เห็นน่ะ
ใช่ใช่
เนาะเราก็ชอบคอร์สนั้นมากอาจารย์มีบทเรียนกฎเกี่ยวกับการเงินเยอะมากๆนะคะใครที่อยากจะแบบเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองจากภายใน
อืม
เพื่อไปหาเงินน่ะ
อืม
เพื่อให้มีเงินแบบโห ทะลักทะล้นเข้ามาหล่นทับตลอดเวลานะ ให้เริ่มจากภายในดีกว่า
ผลลัพธ์บอกผลลัพธ์ตัวเองด้วยเพราะใหม่นี้ก็เป็นแบบนั้นใหม่นี่ตอนนี้คือเป็นลูกศิษย์ของผมตอนนั้นก็ติดหนี้เป็นหลายหลาย
30กว่า
ก่อนมาเจอผมนะ30 กว่าล้านนะไม่ 30 กว่าบาทนะ30
ใช่แต่ว่าไม่ได้ <laughs> 30กว่าบาท แต่ว่าไม่ได้ทำเองแต่ว่าเรารู้สึกว่าเรามีภาระ
<laughs> ไม่ได้ไปสร้างหนี้นั้นเองแต่มาจากครอบครัวใช่ไหม
ใช่เรา ใช่ค่ะเราก็เครียดเราก็ไม่มีความสุขแล้วก็หาเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอแล้วก็รู้สึกว่าใครๆก็เป็นหนี้ฉันก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นหนี้มันก็เหมือนกับคนธรรมดาปกติ
อืม อืม อ๋อโอเค
ฉันไม่ได้แบบอะไรแต่ว่าก็ยังไม่มีความสุขสักทีคนแบบนี้แปลกหรือเปล่าทำไมมีความสุขได้ตลอดเวลา
อืม อ
ทำไมคืนคนนี้ดูยิ้มแย้มแจ่มใสทำไมคนนี้ดูแบบไหนเขาพูดว่ามั่งคั่งเหลือเฟือ
ม อืม อืมอืม
มันเป็นยังไง
อ๋อ
ไม่เคยเข้าใจ จนวันที่แบบได้มาเห็นแล้วก็ได้มาเรียนกฎแรงดึงดูดกับการเงิน
อ๋อ
หลังจากนั้นน่ะจนมาถึงวันนี้นะคะก็สร้างเงินมาหลายสิบล้านแล้วก็ไม่มีหนี้
40 หรือ 50
เราจะไม่พูดเพราะว่า
<laughs> เดี๋ยวโดนยืมเงิน
เรารอคลิปวิธีปฏิเสธคนยืมเงิน
เดี๋ยวโดนยืมเงินข้อนี้เป็นข้อสำคัญอันหนึ่งปัญหาของคนที่มาเจอมาเรียนกับผมอะไร อาจจะเป็นปัญหาสำหรับคุณด้วยนะคุณต้องไปเรียนคอร์สต่อไปของผม วิธีปฏิเสธคนยืมเงิน <laughs> ถ้าเรียนคอร์สกฎแรงดึงดูดกับการเงินนะแล้วคุณได้เงินเข้ามามหาศาลนะเดี๋ยวจะมีอันนึงตามมาคนยืมเงินคุณก็ต้องเรียนในคอร์สอีกต่อไป <laughs> คุณเล่นนะแถมไปเลยดีกว่าใครเรียน งั้นแถมไปเลยใครเรียนคอร์สนี้นะ ก็แรงดึงดูดการเงินนะวันนี้ราคาพิเศษไปพร้อมกับแถมคอร์สนี้ว่าแถมคอร์สเนี่ยวิธีปฏิเสธคน
โอ้วิธีปฏิเสธคน
คอร์สไอ Say No ไงคอร์ส Say No อ่ะ
โอเค say no
คอร์สนั้นโคตรดีแต่คนไม่ค่อยรู้จักวันนี้ให้เป็นโบนัสไปเลย
อืมอืมมันมีวิธีการปฏิเสธที่แบบละมุนละม่อมนุ่มนวลแล้วก็ไม่
โอเค ใช่ แล้ว เราใช้กับทุกเรื่อง
ใช่
ปฏิเสธทุกเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับคุณที่คุณไปก้ำกลืนฝืนใจทำที่เกรงใจทำแล้วก็เสียอารมณ์เสียความรู้สึกเสียเวลาเสียอะไรแบบ มีวิธีปฏิเสธทั้งนั้นอ่ะโอเคหมายให้ราคาพิเศษไปเลย
โอเค งั้นอย่างนี้เอาวันนี้กฎแรงดึงดูดกับการเงินนะคะ เป็นคอร์สออนไลน์เรียนผ่าน Facebook กลุ่มปิด ก็เป็นคอร์สแรกของอาจารย์ที่สอนทั้งหมดนี้เลยแล้วคุณเข้าไปแล้วคุณจะรู้ว่าคอร์สแรกอ่ะ โอ้โห เนื้อหามันเหมือนแบบว่าอาจารย์รวบรวมทั้งชีวิตมากลั่นกรองมาแล้วอยู่ในคอร์สนี้อ่ะกฎแรงดึงดูดกับการเงิน
อืม อืม
ราคาเต็ม 25,000 วันนี้โอ้โหคุณโชคดีมาก
อืม
ใครดูคลิปนี้นะคะ เพราะว่าคลิปนี้ยาวใช่ป่ะ ให้ราคาพิเศษที่ 14,900 บาท
อืม ว้าว
แล้วก็แถมวิธีปฏิเสธคน
โบนัส
ได้ใช้ได้กับทุกเรื่อง
อันนี้ 2 ชั่วโมงนะ 2 ชั่วโมงนะสรุปมาจากหนังสือ
ปกติไม่เคยมีแถมนะ ราคานี้ไม่เคยมีแถมนะ
ใช่มูลค่าตั้ง 3-4 พัน 3-4 พันนะคอร์สเนี้ยแล้วที่แถมนะแล้วก็ สรุปมาจากหนังสือตั้งหลายเล่มหนังสือดังๆของนักจิตวิทยาโอ้ยหนังสือ 4-5 เล่ม
แล้วอาจารย์ก็ทำได้แล้วจริง แล้วก็ให้ลูกศิษย์หลายคนเนี่ยไปใช้ก็ทำได้กันจริงหมดเลย
ใช่
วิธีปฏิเสธคน
แค่นี้คุณก็ประหยัดเงินตั้งเท่าไหร่แล้วเวลาคุณยืมเงินคุณให้คนยืมเงินเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆแค่นี้ <laughs> แค่นี้ก็คุ้มละ ถ้าปฏิเสธแล้วแบบสบายใจด้วย
ก็ใครอยากได้นะคะ พิมพ์ CF เนอะ
Time CF
พิมพ์ CF นะคะ ที่คอมเมนต์ข้างล่าง หรือว่า inbox ไปที่เพจ หรือว่า Line @bundit ก็ได้
อืม อืม
ราคาพิเศษ 14,900 บาท แล้วก็รับเป็นฟังเป็นหนังสือเสียงที่ฟังออนไลน์ในมือถือได้เลย
รวมๆกันนะมูลค่า 30,000
ใช
อะคอร์สเนี้ยแล้ว
่โชคดีมากนะคะ
แต่ว่าคุณเอาไปทำเงินได้เยอะได้ถ้าคุณทำตามที่สอนคุณไปทำเงินได้อีกเยอะเพราะคุณจะเปลี่ยนข้างในตัวเองแล้วเปลี่ยนทั้งชีวิตอ่ะบทเรียนครั้งนี้คุณเปลี่ยนครั้งเดียวเปลี่ยนทั้งชีวิตอ่ะ เปลี่ยนหมายถึงใช้ได้ทั้งชีวิตโอเคป่ะอ่ะโอเคงั้นเราก็จบ
โอเค
ได้ละนานละ
14,900 ใครอยากได้วิธีปฏิเสธคนอันเดียวละกัน ให้ที่ 2,900 เลือกเอา
อืม
14,900 แล้วแถม 2,900 หรือว่าเอา 2,900 นะคะ
อืมอืม ครับ
โอเค จำไว้คุณคะ เราทุกคนไม่ต้องเป็นหนี้เรามีชีวิตแบบที่ไม่มีหนี้ได้
แบบเหลือเฟือ
ทำมาแล้ว
คิดเท่าไหร่มันต้องแบบนี้ไม่ใช่แค่นี้แบบเหลือเฟือแบบ มีเท่าไหร่ คิดรายได้กูมีซื้อได้หมดเลย
เออชอบมาก
ซื้อเงินสดได้คิดรายได้ซื้อ คุณต้องมีความว่าเฮ้ยกูจะคิดซื้ออะไรต่อหรือว่ามันมีเหลือเฟือเต็มไปหมดเลย มันต้องเป็นแบบนั้นนี่คือเป็นเป้าหมายของผมตั้งแต่ผมสอนมาแล้วตัวเองก็ทำได้ด้วยถึงได้มาสอนต่อโอเค
โอเค
เหลือเฟือ
เหลือเฟือมั่งคั่ง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย